แต่เข้ามาเห็นหน้าบ้านว้าวแล้วมาเห็นรถอีกโอ้ อิหยัง
ลืมบ่บ่แม่นเฮือนเจ้าของเด้อ
ห้องส่วนตัวห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
แต่ว่า
แต่เฮาสิบุก
ที่
พี่
ทีมงานครับ
มนคนสวย
อันนี้รู้ไหมคะนี่คืออะไร
พี่มน
อ่า
นี่คืออะไรคะ
หอย
เดี๋ยวอันนี้เอาลงก่อนเนาะอันนี้เนาะ
หอย
อันนี้หอยครับ <laughs> หอยหอมป่ะครับ
หอมหอมค่ะ
หอยหอมครับหอยหอม
หอมหอย
หอมหอยเหรอ
ไว้ไล่
อ๋อนึกว่าหอยหอม
หอยหวาน
เอาหอยคือหอยหอมที่
บ่แม่นคนละอย่างอันนั้นหอย
ไปเอาอยู่หอยผู้ คนละอัน
อันนั้นหอยเดือบอหอยเดือบอบ้านเจ้าน่ะมีบอ
อ่า
หอยภูมันอยู่ในตามอันหินไหมจ๊ะ
คือหอยผู้ครับ
ฮะ
หอยผู้
ที่มันเป็นยังไงมันเป็นคือหอยเรือบ้านเฮาบอกหอยเจริญศิลป์บอก
คือหอยหอมบ้านเฮาครับหอยหอมหอยเดือเหรอครับ
ที่ว่ามันเป็นขดๆแล้วมันกินได้ด้วยเหรอ
จ้า จ้าโคตรๆนะ
กินบ่
กินได้แล้วนะ
กิน
น้องปิ่น
แซ่บ
ได้จ้ะ
กินได้ด้วยเหรอลูก
อยู่บ้านมันมีอยู่บ่ได้เอามาเนาะ
อ๋อ
<laughs> มีอยู่จักหน่อย
อันนี้ก็ อันนี้เข้าไปต้องมันต้องมีคลื่นแดมันถึงสิเอามาได้ <laughs> มันต้องมีคลื่นได้อันนี้นะ อันนี้เขา
อันนี้หอยทะเลเอาเหรอหอยลายเนี่ยนะ
นะคะ นี่หอยไฮโซนะคะนี่ไปหางมน้ำบ้านเขาก็มีเด้อมีพ่นมาต้องหาเด้อตาเหลือกแท้บ่คือหอยจูบบ้านเขาเด้อ
<laughs> ครับ
ว่ามันมีอยู่น้ำลึกหินเนี่ยบ่มีสินี่
<laughs>
ฮะ
หน้าตามันคล้ายๆ
อาจจะมีบ้านพี่นาย <laughs> ชาวการ
<laughs>
รู้ไหมทำไมมันถึงลาย
ทำไม
เพราะว่ามันคันไง
มันค่ะมันเลยเกา
คัน เกาเกาเลยมันเล็กครับ
น่าจะได้ลูกหลายคนแล้วเนี่ยนะมันไล่ๆ
มันเลยละ
เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ข้างในมีอะไรน่าสนใจเยอะมาก มี product
เดี๋ยวให้น้องปินภาพบุกบ้านครับขออนุญาตครับขออนุญาตพี่ทั้งสองครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ นี่เดี๋ยวให้น้องปิน พาทัวร์ครับ
พาบุกบ้านเขาเลยบ่
<laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศบ้าน รักแท้อาสยามหรือรักแท้ไทยนิยมครับเมื่อนี้ เฮาสองคนได้รับเกียรติอย่างสูงมากครับได้ร่วม กินข้าวกับเพื่อนพร้อมโอ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างแห้งเลยครับเพราะว่า
แม่น แต่เข้ามาแต่หน้าประตูบ่กล้าเข้ามาแล้ว
เป็นครั้งแรกครับ <laughs>
รู้แฮงบ้านเพิ่น
เป็นครั้งแรกที่เฮามาสัมผัสบรรยากาศที่สุดอลังการแบบนี้
แต่เข้ามาเห็นหน้าบ้านว้าวแล้วมาเห็นรถอีกโอ้
มา ช้างม้าเนี่ยเต็มเลยครับนี่มา กะม้าเนี่ยเป็น
แต่เห็น หน้าบ้านก็มีช้างแล้วเนาะ
แมนอยู่สร้าง หน้าบ้านจะมีช้างสองตัวใหญ่ๆแล้วก็
ช้างสองตัว
เป็นป้าย
มีป้าย
ไทยบ้าน ทีวีไทยบ้าน แล้วก็ไทยบ้าน83แล้วก็แฮปปี้ทีวีช่อง65แล้วก็69ทีวีสื่อออนไลน์ครับ กะให้น้องปิ้นฝากพี่น้องสปป.ลาว
สปป.ลาวเราก็อย่าลืมเบิ่งเด้อช่อง65 83 กับ69เนาะ
จะได้เห็นน้องปินอยู่ในอ่านพร้อมเล่น MV
เล่นเล่น MV เพลงกับ
จะได้เห็นเฮ้า
โฆษณา
นะ แม่
ยาพิษเกสร
ฮะ
เจ็บแข้งเจ็บขาอย่าลืมเอาไปกินเด้อ
<laughs>
ปาไปเบิ่งน้องเที่ยวเล่นน้ำ
ครับบรรยากาศดีมาก บรรยากาศสุ
ไปได้เช่นกันนะ
ดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด ไป
ของไฟนี่รักไหมนี่
คุณครับคุณครับ
นี่นักร้องกันอยู่ทางนี้
นักร้องครับนักร้อง เพิ่นใจดีมากนะครับกันเองมากครับเอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เที่ยวอยู่ไหนตอนนี้
เล่น
อยู่บ้านเอียงอ่ะ
อยู่บ้านใครไม่รู้
อ้าวบ้านรักแท้ไทยนิยม
เอา
บ้านแทนนายยี่ยง
รักแท้ รักแท้
<laughs> เพลงเอาลองเพลงปากกระป๋องกันพอฟังกัน
กินปลากระป๋อง
กระสับว่าได้เล่นน้ำกระสับว่าได้เล่นน้ำนี่พี่ นี่พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อะไร
วันนี้จะมาเล่นกับพี่แอล
จะไปเล่นกับน้องทีแอลนี่
ปลาฝากแน่
เอาลองเพลงให้พอฟังกันกระสันบ่ให้เล่นลองเพลงปากกระป๋องให้พอฟังกัน
ปลากระป๋องของเธอไปกันเลย
เอาอย่าติ่งอย่าติ่งลองดิ
วันนี้น้องตั้งใจ
อ่ะลองไหม
<laughs> อยากเล่นน้ำแห้งแล้วอ่ะไปเล่นน้ำ
กินปลากระป๋อง ครับความรู้สึก ดีแล้วครับมา
นี่ฮะตอนนี้เขา
ครับ
กลับมาจากสปป.ลาวมารีแลกซ์ครับ
เขานะครับครับสวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวนิพลครับ ฝากติดตาม MV เด้อภาค2ครับตอนนี้เขากำลังทำการถ่ายทำครับ เดี๋ยวถ่ายอยู่แล้ว2มือครับ แล้วก็จะกลับมาถ่ายอยู่ไทยอีก3มือครับ วันที่25ครับ เบิ่งกันทั่วโลกนะครับ ฝากซ่องผู้กับตัวน้อยด้วยนะครับ พิมพ์เข้ามา ทีมงานบ้านนานะครับ ขอไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับFC ของบ่าวนิพนธ์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ย้ำครับพิมพ์เข้ามา ทีมงานบ้านนาครับ เพื่อสิบ่พลาดการติดตามเนาะเหตุงานร่วมกัน
ครับ ทีมงานบ้านหน้าครับนี่เป็น ผู้ช่วยผู้กำกับ
ครับ
ที่เพิ่นไปถ่ายทีมงาน MV ครับ
ครับ ฝากกันเด้อ
นี่ อีกท่านหนึ่งครับอาจารย์ตองครับนี่
สวัสดีครับ FC ของบ่าวนิพลครับเมื่อวานเงยเบิดมือนะครับแล้วก็ได้ถ่ายสองฉากวันนี้ช่วงเช้าของบ่าวนิพลนะครับเพลง
เอาซะแล้ววะ
นี่ยังก่อนโอ้ยเนี่ยก็ได้ตกใจเบิด
ครอบครัวเป็นหลัก
ฝากช่องบ่าวนิพลพี่น้อง FC ทั้ง หลายๆหม่องหลายๆบอลนะครับที่ให้การติดตามบ่าวนิพลนะครับเป็นกำลังใจ บ่าวนิพนธ์ฝากขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามให้การ
เรียกเอ็นวะ
Subscribe นะครับ บ่าวนิพลก็จะบอกความสุขกับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวทีนี้
มา
ครับ
เลือกน้ำต้นน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ้ง เดี๋ยวถ้าเบิ้งน้ำกันครับกำลังครับมา
<laughs> ต
ถ้าจะให้บ่าวนิพลลงมา
กำลังสาดน้ำใส่
อนนี้อาจารย์ตองเรากำลังมวนครับ
กำลังมวนมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำตาเลยบ่เนี่ยมีสตาร์ได้
ตอนนี้เราอยู่
อยู่ข้างในบ้าน
มุมแรกห้องแรกซะก่อน
ห้องแรกเป็นโต๊ะข้างหน้าอันนี้เนาะโต๊ะนั่งอยู่
โอ้ โต๊ะเป็นโต๊ะ โต๊ะหินอ่อน
โอ้
โอ้สวยมากเลย
เก้าอี้ไหม
ลองนั่งดู
มุกานั่ง
<laughs> ประกาศนั่งบ่ เมื่อนี้ได้รับอนุญาตแล้วครับ
เอางามๆจังหน่อย
รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเพิ่นใจดีมากครับใจดีดีครับแล้วก็เป็นกันเองมากเลยพี่น้อง
ใจดี เพิ่นบอกให้เอาทุกมุม
บ่รู้ว่ามีรายการใดมาบุกหรือยังครับแต่ว่ารายการช่องบ่าวนิพล
ทุกอันนั้นเลย
คำตากล้าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งมาก
บุกกันแล้ว
เมื่อนี้ เป็นวาสนาของเราสองคนได้มา
แม่
บ้านพี่รักแท้กับ ยังเฮาได้มากินข้าวร่วมเพิ่นพร้อม
แม่นกินข้าวแลง
กินข้าวกับอาหารแบบ ลาบก้อยพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินแบบลาบก้อยปิ้งปลาเนาะโอ้เพิ่นกันเองแล้วแบบเพิ่นง่ายๆมากเลย
ลาบก้อยทอดปลาซำนี้แล้วเนาะข้าวเหนียว มื้อนั้นก็กินไตไก่ไม้เดียวกับข้าวเหนียวเพิ่นย่างจับกินเองเลยสบายมาก
โอ้ เพิ่นกันเองมากแล้วก็เพิ่นง่ายๆง่ายครับอีหลีครับใจดีมากครับใจดีมากไปเอาไปมุมต่อไปเลยเอามุมนี้สวยมีเสือพร้อม
ไป มีเสือพร้อม 3 แฮปปี้ทีวีช่อง65 69สื่อออนไลน์บ่
ทีวีสื่อออนไลน์
ทีวีสื่อออนไลน์
อ่านเป็นภาษาเมยให้พี่น้องอยู่ทางบ้านเพิ่นหาไทยเมยเพิ่นเบิ่งช่องบ่าวนิพลอยู่ ให้พี่น้องทางสปปลาวเพิ่นอ่านเป็นภาษาลาว
ไทยบ้านทีวี
ไทยบ้านทีวี
83
ว่า
283อุ้ยเอาสำเนียงมาได้ไม่มันเอาเป็นได้เนาะ
บอก อันนี้ได้แฮปปี้เลยภาษาลาวว่าจังไง
แฮปปี้
แฮปปี้ทีวีช่อง 65 ครับทีวีที่มีความสุขที่สุด แล้วก็เสือไล่ทีวี 69 อันนี้คือเข้าของมาห้องแรกปุ๊บเขาจะเจอ
ห้องแรก
เป็น
สระว่ายน้ำเนาะ
ไอ้นี่เป็นอันนี้นะนี่ เป็นกระเบื้องนะครับเนี่ยพี่น้องสวยมากเลย ป้าวไหนๆกันเพื่อนอนุญาต บุกเข้าไปข้างในครับ
โอ้เกี่ยว
เข้าไป มามุมนี้เป็นยังไงน้องปิน
งาม ทางนี้ก็งามเนาะงาม
อันนี้โตยังเบิ้งโตยัง
นก
ฮะ อยู่เมืองลาวเพื่อนเอิ้นโตยัง
นกอินทรี
ฮะ
แม่นบ่
นกอินทรีป่ะ
แม่นนะ
ฮะบ่เอาเมืองลาวไหม ที่บ้านได้เอิ้นนกอินทรีนะ
เอาเป็นนกอินทรี
อยู่ลาวก็เอิ้นอินทรีป่ะโอเคมานี่ตัวนี้ได้ป่ะนี่ นี่ เดี๋ยวภาพเบิ้ง อันนี้เขาเรียกอะไร
พญาครุฑบ่
พญาครุฑกับพญานาคครับ
แม่นบ่
พญาครุฑเหยียบนาคพระเจ้าเอิญครุฑเหยียบนาค สวยมากเลย เป็นยังไง
เกือบย่าง
อลังการปะ
เกือบย่างบัว
อลังการปะ
แม่น
สุดยอดมากเลย นี่ครับพญาครุฑเหยียบนาคครับ
อันนี้แค่หน้าบ้านได้ไปเบิ้งข้างในอีก
ยังมีความอลังการกว่านี้อีกพี่น้องเดี๋ยวเขาไปชม ห้องต่อไปครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลยมีเสียงเพลงเพิ่นเปิดข้อห้อง
เปิดเพลงใช้มีไฟแสงสีพร้อม
อลังการมากไฟ เบิ่งไฟครับ
โอ้ไฟนี่ไหม
สวยมากเลยครับ
อิหยัง
ลืมบอกว่าแม่นเฮือนเจ้าของเด้อ
แม่นแล้ว เขาเพิ่นบอกเนาะตามสบายโลดว่าซั่น
ว่า อ๋อตามสบาย
ตามสบายโลด
ไปเข้าไปห้องเข้าไป
ปะ
มีโต๊ะไอ้นั่งข้างหน้าห้องครับ ถึงห้องที่สำคัญแล้วเข้ามาเนี่ย
นี่เบิ่งป้ายรถ ห้องส่วนตัวห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
แต่ว่า
แต่เฮาสิบุก
เพิ่นใจดีครับเพิ่นอนุญาตให้
เพิ่นอนุญาตแล้วแม่น
บ่าวนิพล คำตากล้ากับน้องปินมื้อนี้ เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมเป็นครั้งแรกครับผมบ่รู้ว่ามีรายการใดมาเก็บภาพหรือยังแต่ว่าบ่าวนิพล ถือว่าได้รับความอนุเคราะห์อย่างสูงยิ่งครับ
แม่น
เพิ่นใจดีมากเลยใจดีมากอีหลีครับพี่น้อง แบบกินข้าวกับอาหารเพิ่นง่ายๆผมอยากให้พี่น้องได้มาเห็นตัวจริงเพิ่นน่ารักมากเลย เป้าไปบุกเข้าไปข้างใน
ว้าวงามค่ะ
โอ้ เจออินทรีทองครับ
มันเป็นทองคำ
ฮะ
ว่ามันคำ
บ่เป็นทองคำอีหลีบ่
ยกเฮายกเอา โอ
บ่เป็นทองธรรมดาเด้อ
้งามพุ่น
ฝังเพชรพร้อม
มีเพชรพร้อม จับแฮงหลายเพชรเฮาสิหลุด
ระวังเพชรหลุดติดมือเด้อ
เพชรเม็ดใหญ่เลยตัวนี้
<laughs> สุดยอดเลย เป็นยังไง อลังการบ่
อลังการ
ของนี้อลังการมากเลยครับ
เพราะเราต้องระวังย่านของเขาแตก
พาพี่น้องชม อันนี้ เป็น บริพลผมรู้จักครับเป็นเครื่องประดับแล้วกันครับ
เครื่องประดับ
เป็นเครื่องตกแต่งที่สวยมากอันนี้ก็จะเป็นพวก ถ้วยชาม
ถ้วยจาน
ให้น้องปินผ้า
เป็นถ้วยเป็นจาน
ชมครับพี่น้องไป เดินระวังระวังนะ ตกไปสิบหนึ่งบ่มีเงินเสือให้เพิ่นเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องประดับเนาะ อันนี้ก็เป็นหม้องล้างมือ
เป็นมุมกาแฟ อ๋อตรงนี้เป็นมุมเล็กๆมุมกาแฟครับมุมกาแฟมุม
ล้างแก้วหรือว่าล้างมือ
สำหรับ แขกเมื่อกี้นี่
แล้วก็มีโต๊ะกับข้าวเนาะทางนั้น
ครับ เมื่อกี้นี่เฮา ได้มานั่งกินข้าวโต๊ะนี่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยให้น้องปินลองไปนั่งดู นี่ โอ้โห
นี่
ดูไฮโซมาก
<laughs> บอก
โอ้สุดยอดเลย มาครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทางนี้
อู้อันนี้เขาเจ้าเอื้อห้องหยัง
เป็น
มองเก็บของเก็บเป็น
ตั้งโชว์เป็นของโชว์
เออ
เป็นของโชว์เพิ่น อันนี้เป็นรางวัลที่เพิ่น
โอ้
ได้รับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับ รางวัล ธุรกิจดีเด่นแห่งปี 2560 คุณรักแท้อาสยาม โอ้นี่คือรางวัล ธุรกิจดีเด่นปี 60 ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น โครงการส่งเสริม นี่ครับโครงการส่งเสริม พัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อาเซียนโอ้บ่ธรรมดาเลย สุดยอดเลยครับ ปี 2017 ครับ น้องปิ้นมาเบื้องนี่ป่ะนี่ นี่ก็เป็นประกาศ รางวัลเกียรติคุณ
รางวัล
10 นักธุรกิจดีเด่นปี 2560 โอ้สุดยอดเลยครับ นี่คือรางวัลการันตีครับ สวยมาก แต่ทางปินเบิ้งภาพไปเบิ้งมุมต่อไปครับ
โอ้มือทองคำ
ดูแต่ตามือจะต้อง <laughs> มือจะต้องหมูงามมากครับ
งามเนาะ งามแฮงเพราะว่าต้อง พอจับ
อ๋อแล้วก็มามุมนี้ครับมุมนี้เป็น รางวัลนี่ครับ
รางวัล
นี่ อ่านดูภาษาอังกฤษ
โอ้ยเลี้ยวรถ
<laughs> รางวัลผลิตภัณฑ์
แบรนด์
รางวัลผลิตภัณฑ์ไทย
เอเซเว่น เซเว่นแม่นบ่เซเว่นดี
มาตรฐานสู่สากลสู่มาตรฐานสากลด้วยการันตีด้วยยอดการันตียอดเยี่ยมตลอดปีครับ นี่คือรางวัล การันตี product ของเพิ่นครับสินค้าเฮามาเบิ่งว่า
สินค้านี
เพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังเพิ่นคือจัง
่
มีเงินงามๆมีรถคันงามๆจังซี่พี่น้อง
รวย
เห็นบ่
รวยคัก นี่
ตัวนี้เลยตัวนี้น้องปิ้นได้ออกโทรทัศน์พร้อมช่องไหนบอกพี่น้องมัน
แม่นซอง 65เนาะ
265ช่อง69ช่อง83นี่ น้องปิ้นในโฆษณาชิ้นแรก
ทิพย์เกสร ทิพย์เกสร
ชิ้นแรกของเฮาก็คือโฆษณาชิ้นแรกในชีวิตของ น้องปิน
แม่น เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอว
สมุนไพร บอกสโลแกนนะบอกพี่น้องเด้อบอกพี่น้องช่องบ่าวนิพลเด้อ
เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอวอย่าลืมใช้ยาสมุนไพรทิพย์เกสรเด้อ
เด้
จู
อ
สบายดีเห็นดอก
นี่ฮะ เป็นสมุนไพรครับเป็นสมุนไพรไทย สมุนไพรตัวนี้นี่ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านรู้จักดีอยู่แล้วครับเพราะว่า เป็นสมุนไพรที่ดัง คลิปนี้ต้องบอกซะก่อนว่าเฮาบ่ได้มาโฆษณาครับผมบ่ได้จ้างค่าจ้างโฆษณาอหย่างเลย
แม่น
บ่ได้มาโฆษณาบ่ได้มา เพิ่นจ้างมาโฆษณาช่องบ่าวนิพนธ์บ่ครับอันนี้ต้องออกตัวก่อนครับแต่ว่าเฮาขออนุญาตเพิ่น อยากจะเบิ่งข้างในบ้านอยากจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมซื่อๆเพราะว่า เว้าอีหลีครั้งแรกในชีวิตที่เคยเข้ามาบ้านหรูๆแบบนี้
รู้แบบนี้แม่นละ
น้องปิ่นเนี่ยครั้งแรกบ่
ครั้งแรกแต่เข้ามาฮอดหน้าบ้านยังอู้บ่กล้าเข้ามา
ครับ แม่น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 
รู้แฮง
บ่าวนิพนธ์บ่ได้เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณาครับแต่ว่าเฮาก็ ได้รับเกียรติจากเพิ่นให้อนุญาตถ่ายได้ก็เลย ขออนุญาต
เพิ่นก็อนุญาตแล้วเนาะ
ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นขออนุญาต บอกเราต่อเพราะว่าน้องปิ่นพ่อน้องปิ่นก็กินครับอันนี้พ่อเฒ่าผมก็กินครับก็สิบอก พ่อเฒ่าผมก็กินอันนี้แล้วก็ผมก็ได้ พี่นายเพิ่นเอาให้ ก็ได้ไปแจกพี่แจกน้องกินครับ เสียงตอบรับมากก็ว่าดี แต่ว่าบ่าวนิพนธ์ ยังบ่เจ็บแข้งเจ็บขาครับอายุยังน้อยอยู่แต่ว่าเจ็บแข้งเจ็บขาก็สิได้มา ขอเพิ่นไปกินเพราะว่าเพิ่นคือ
มีหลายอย่างอยู่เนาะ
ขอเด้ใส่เข้ามาขอเด้
<laughs>
เอาเบิ่ง product ต่างๆคือ สินค้าต่างๆนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดธุรกิจจังซี่แหละครับเพิ่น ถึงได้ร่ำได้รวยพี่น้อง
อันนี้
โอ้ย
ขอบายแน่เด้อ <laughs> นี่เป็นอิหยังอะยาหม่องสมุนไพรบ่
สมุนยาอย่างนี้
ตาอิหยัง
ยาสมุนไพรยาหม่องสมุนไพรตา
ยาหม่องสมุนไพร
รักแท้ ตารักแท้ก็คือชื่อของเพิ่นนี่ครับ
มี สิมีรูปเพิ่นอยู่นี่เนาะรักแท้
เปิดดมดูไหนๆเฮาได้บุกเข้ามาแล้ว
โอ้สิเป็นลมกับมาดมนี่ก็โอ้ชื่นเลย
ว่าบอกคือจัง แต่เบิ่งเนาะ หอมอยู่หอมอยู่หอมอยู่ โอเคโอเคเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อน พอเดี๋ยวเพิ่นสิมาเห็น นี่ฮะ ก็มีอิหยังนี่ ตีพลายานางโอ้ยานางนี่ใส่แกงหน่อไม้แซ่บมากเลยนี่ครับ เป็นสมุนไพรพร้อมแล้วก็ อันนี้คือสมุนไพรทั้งเบิดครับเป็นสมุนไพรทั้งเบิด อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าเกรงใจเพิ่น อ่ะอันนี้ก็เป็นรางวัลต่างๆที่เพิ่นได้รับ
อันนี้ก็เป็นรางวัล
เยอะมากนี่ปี 2018 ปีล่าสุดตัวนี้ ปีนี้ 2019 แล้ววะ2016 2017 2018 มีเบิดเลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องเพิ่น โอ้โต๊ะท่านประธานอันนี้สงสัยจะเป็นห้ม่องเพิ่นเฮ็ดงานครับหม่องเพิ่นเอาไว้ประชุม
โอ กล้อง
กับสิเป็นห้องรับแขกโซฟาเอาเป็นว่า
เฮา
ห้องนี้พอสำนีเนาะ
แม่นเฮาซีพอส่ำนี้
เอา
ที่บุกบ้านเพิ่น
แม่นครับพอ
ดนแล้วเนาะ
โดนแล้วเฮาเกรงใจ
ไป
โอเคไปพี่น้อง
คงเป็นอีกวันที่
พี่เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อีหลาไปใส่มา
สบายดีพร้อม เอาสบ
สบายดี
ไปเล่นน้ำม่วนบ่
โอ้
โอ
มวน
ไอเอาฮุกเอาฮุก
้ นี่ฮะน้องเดียวไปเล่นน้ำมาไอออกละ เป็นยังไง
ดีใจ
ดีใจมากครับที่ได้มาเห็น
ดีใจแฮง
ครั้งแรกที่ อลังการมากเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
หรูหราเลย
เคยเห็นแต่ในทีวีครับพี่น้องเห็นแต่ในโทรทัศน์แบบมีบ้านหรูๆมีรถสปอร์ตมีอันนี้
แม่น สระว่ายน้ำมีเนาะ
ก็ขอขอบคุณครับขอขอบคุณ พี่รักแท้อาสยาม
ไทยนิยม
พี่รักแท้ไทยนิยมหรือรักแท้อาสยามกับพี่ม่นครับเจ้าของบ้านที่ใจดีแล้วก็อนุญาตให้เราเข้าไปถ่าย
พี่มนต์เนาะ ข้างใน
โอ เคครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ พี่รักแท้อีกครั้งหนึ่ง น้องเทียวฝากช่องก่อน
พี่มนต์
อย่าลืมกดติดตามช่องป่าไม่คนทำกันตาด้วยนะคะ
ดูกล้องด้วย
ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสมอ ไป